ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส ในค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านออกเดินทางไปกับเรื่องราวสุดสยองขวัญที่ถูกส่งมาจากคุณเอก พนักงานขับรถส่งของ ที่การเดินทางในคืนเดือนมืดครั้งหนึ่ง ได้มอบบทเรียนที่เขาจะจดจำไปจนวันตายว่าบางครั้ง ของที่ถูกหยิบยื่นให้ด้วยความเป็นมิตร อาจมีราคาที่จะต้องจ่ายด้วยความหวาดผวา คุณเอกเล่าให้ผมฟังว่าเขาเป็นคนขับรถส่งของทั่วประเทศครับ เจอถนนมาแล้วทุกรูปแบบ แต่ไม่มีเส้นทางไหนที่เขาจะจงเกลียดจงชังไปและหวาดกลัวไปมากกว่าถนนเส้นนี้ เป็นถนนเส้นหนึ่งที่ตัดผ่านทุ่งนากว้างและป่าละเมาะในจังหวัดลพบุรีอีกแล้ว โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหน้าฝนปีที่แล้วครับ คุณเอกต้องขับรถไปส่งของล็อตด่วนที่ตัวเมืองลพบุรี กว่าจะออกจากคลังที่กรุงเทพได้ก็เกือบ 4 ทุ่มแล้ว เขาใช้เส้นทางลัดที่ GPS แนะนำ ซึ่งก็คือถนนสายที่ว่านี้แหละครับ มันช่วยย่นระยะทางไปได้เยอะ แต่สภาพถนนที่ค่อนข้างย่ำแย่ เป็นถนนสองเลนที่ไม่มีไฟทางเลยแม้แต่ดวงเดียว คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ มืดจนเขาต้องเปิดไฟสูงตลอดทาง สองข้างทางมีแต่ทุ่งนาที่เวิ้งว้างสลับกับป่ารก คุณเอกขับรถมาด้วยความเร็วพอสมควร จนกระทั่งรถเริ่มมีอาการแปลกๆ มันกระตุกและก็ดับวูบลงไปกลางทางดื้อๆ เขานั่งสบถอยู่ในรถ พยายามสตาร์ทใหม่อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีวี่แววที่จะติดเลย เขาจึงตัดสินใจลงจากรถเพื่อเปิดฝากระโปรงดู ท่ามกลางความมืดและเสียงกบเขียดที่ร้องระงม เขาพบว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย เพราะไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์สักนิด สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีสักขีด เขาติดอยู่กลางทุ่งนาที่ไม่มีบ้านคนเลย คุณเอกนั่งรออยู่ในรถด้วยความสิ้นหวัง เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง จนกระทั่งเขาเห็นแสงไฟดวงเล็กๆดวงหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้จากที่ไกลๆ มันคือแสงไฟจากตะเกียงของใครบางคน เขาดีใจมากครับ รีบลงจากรถไปโบกทันที พอร่างนั้นเข้ามาใกล้ ก็พบว่าเป็นยายแก่คนหนึ่งครับ เธอดูเป็นยายที่สูงวัย หลังค่อม ถือตะเกียงน้ำมันก๊าซเก่าๆดวงหนึ่ง แกเดินออกมาจากทางเดินเล็กๆข้างทุ่งนา แล้วก็ถามคุณเอกด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่ารถเป็นอะไรล่ะพ่อหนุ่ม คุณเอกเล่าสถานการณ์ให้คุณยายฟังครับ ยายแกก็พยักหน้าช้าๆ แถวนี้มันเปลี่ยว คืนนี้คงไม่มีรถผ่านแล้วล่ะ เดี๋ยวยายไปตามหลานชายมาช่วยดูให้ เอ็งนั่งรอในรถไปก่อนนะ เอาแล้วนี่ ยายให้เอาไปกินรองท้อง พอยายแก่พูดเสร็จ แกก็ยื่นห่อใบตองเล็กๆห่อหนึ่งมาให้ครับ มันยังอุ่นๆอยู่ในมือ คุณเอกยกมือไหว้ขอบคุณคุณยายอย่างซาบซึ้งในน้ำใจ ยายแกก็ยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่ดูแปลกๆ เหงือกของแกเป็นสีดำคล้ำ แล้วแกก็เดินถือตะเกียงลับหายไปจากความมืดตรงทางเดิน คุณเอกกลับมานั่งรอในรถด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลายลง เขาแกะห่อใบตองนั้นออก ข้างในคือข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยครับ กลิ่นมันหอมมาก ด้วยความหิว คุณเอกก็เลยกินมันจนหมดเกลี้ยงโดยไม่ได้คิดอะไร เวลาผ่านไปเกือบอีกครึ่งชั่วโมง เขาก็ยังไม่เห็นวี่แววของยายหรือหลานชายเลย เขาจึงเริ่มรู้สึกง่วง หนังตาหนักอึ้ง แล้วก็เผลอฟุบหลับไปกับพวงมาลัยครับ แต่เวลาไม่นาน เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ ไม่ใช่เพราะเสียง แต่เป็นเพราะความรู้สึกเจ็บครับ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรแหลมๆกำลังทิ่มแทงอยู่ในท้องของเขา มันเจ็บจี๊ด ปวดบิดอย่างรุนแรง เขากุมท้องตัวเองด้วยความทรมานเหงื่อแตกพลั่ก แล้วเขาก็ได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นข้าวเหนียวปิ้งอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันเป็นกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเหม็นเน่าที่ตลบอบอวนอยู่ในรถของเขา คุณเอกพยายามลืมตามองฝ่าความเจ็บปวด แล้วเขาก็เห็นที่เบาะข้างคนขับ มีห่อใบตองวางอยู่อีกหนึ่งห่อ ทั้งๆที่เขาจำแล้วได้แล้วว่าเขากินมันไปแล้ว ตัวเขาสั่นเทาค่อยๆเอื้อมมือที่สั่นละลิกเนี่ยไปหยิบแกะห่อใบตองนั้นออกอย่างช้าๆ และสิ่งที่อยู่ข้างในก็ทำให้เขากรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง มันไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยครับ แต่มันคือก้อนเนื้อดิบๆ ที่ยังคงมีเลือดสีคล้ำไหลซึมออกมา บนก้อนเนื้อนั้นมีเศษผมและเล็บมือคนสีดำๆติดเกลื่อนอยู่ ด้วยความเจ็บปวดในท้องของคุณเอกอย่างรุนแรง เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว กำลังกัดกินอยู่ข้างในท้องของเขา เขาก้มลงมองที่ท้องตัวเองครับ แล้วก็เห็นเสื้อยืดของเขามันค่อยๆเปียกชุ่มไปด้วยเลือด แล้วก็มีบางอย่างที่แหลมคม ค่อยๆแทงทะลุออกมาตามหน้าท้องของเขา มันคือเศษแก้วและตะปูขึ้นสนิม คุณเอกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวสุดขีด เขาพยายามเปิดประตูรถหนี แต่ประตูมันล็อก เปิดเท่าไหร่มันก็ไม่ออก และเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะ ซึ่งเป็นเสียงแหบแห้งเยือกเย็นออกมาจากนอกรถ และหันไปมองที่กระจกหน้าอีกครั้ง ก็พบกับยายแก่คนนั้นครับ ยืนอยู่ตรงหน้า จ้องมองมาที่เขา แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้ม ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความอาฆาต ดวงตาของเธอแดงก่ำ และที่มุมปากมีคราบเลือดสีดำติดอยู่ แล้วก็พูดออกมาว่า ของยายอร่อยไหมล่ะพ่อหนุ่ม สิ้นเสียงนั้นครับ คุณเอกก็หมดสติไป พอรู้ตัวอีกทีก็เช้าครับ เพราะมีชาวบ้านขับรถผ่านมาเจอแล้วมาช่วยปลุก เขายังคงนั่งอยู่ในรถ แต่ร่างกายของเขาเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไรเลย เสื้อผ้าก็สะอาด ไม่มีรอยเลือด แต่ที่พื้นรถตรงที่วางเท้า มีเศษแก้วและตะปูขึ้นสนิมกองอยู่จริงๆ ชาวบ้านที่มาช่วยก็บอกกับคุณเอกว่า เขาโชคดีมากแล้วที่ไม่เป็นอะไร เพราะถนนเส้นนี้เคยมีคนโดนผีตายโหงหลอกจนเสียสติมาหลายรายแล้ว โดยเฉพาะยายแก่ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปอบยายคำที่ชอบออกมาหาเครื่องเซ่นในเวลาคืนเดือนมืด ของที่แกให้ห้ามรับห้ามกินเด็ดขาด ชาวบ้านคนหนึ่งพูดด้วยสีหน้าหวาดกลัว เพราะมันไม่ใช่ของกินแต่มันคือของที่จะเข้าไปกัดกินมึงจากข้างใน คุณเอกบอกว่าเขาไม่เคยกลับไปใช้ถนนเส้นนั้นอีกเลยครับ และทุกครั้งที่เขาต้องเดินทางกลางคืน เขาจะไม่จอดรับหรือรับของจากคนแปลกหน้าข้างทางอีกเป็นอันขาด เพราะเขาไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มที่เป็นมิตรนั้นอาจจะซ่อนเร้นความสยดสยองที่กำลังรอคอยการกัดกินเราทั้งร่างกายและวิญญาณ ขอขอบคุณเรื่องราวสุดสยองจากคุณเอกนะครับ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนักเดินทางทุกท่านได้เป็นอย่างดีในยามค่ำคืนบนถนนสายเปลี่ยว บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่การไม่ได้รับความช่วยเหลือ แต่คือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่ไม่หวังดี สำหรับใครที่มีเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆ สามารถนำเสนอหรือส่งมาให้เราเป็นสื่อกลาง เพื่อพูดคุยให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ สามารถส่งข้อความต่างๆมาจากทาง inbox ก็ได้นะครับ และสำหรับคืนนี้ Ghost Record ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่าน อย่าได้ไปเจอใครโบกรถกลางทางอีกนะครับ ฝันดีฝันเห็นผีเต็มเตียง ราตรีสวัสดิ์ครับ